จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพื่อเป็นกุศลกิริยาร่วมกัน
Evaṃ me sutaṃ.
พระคุณเจ้าทุกรูปน้อมนำปฏิบัติ
Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā
Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Nā sakkārena taṃ pūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
Handa pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pubbācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Aññatarā devatā.
Abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi.
จังหวัดขอนแก่น
Bahū devā
แห่งคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นของเรา
manussā ca
พระคุณเจ้าทั้งหลายสาธุการพร้อมกันครับ สาธุ
maṅgalāni
สาธุ
acintayuṃ.
สาธุ
Ākaṅkhamānā suttānaṃ
พ่อเป็นฝ้ายมงคลพระเดชพระคุณ
brūhi maṅgalamuttamaṃ.
นิมนต์หลวงพ่อที่ปรึกษาผมหลวงพ่อ ถวายฝ้ายผูกแขนหลวงพ่อ
Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca
วันนี้มีพระคุณเจ้าร่วมอุโบสถสังฆกรรมนะครับ
sevanā pūjā ca
นับณปัจจุบัน
pūjanīyānaṃ
249 รูป สาธุ
etaṃ
249 249 รูป สาธุ
maṅgalamuttamaṃ.
249 249 รูป
Patirūpadesa
สาธุ
vāso ca
พอผมนับอีก2 รูปกำลังเข้ามา นับแล้วโอ้นับแล้วนับแล้ว โอเคครับ249นะ ท่าน นับแล้วครับ เลขานับแล้วครับ ลงเท่านี้ครับ บวกลบไม่เกินนี้ ขออนุญาตดำเนิน 146 แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์จามติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ 9/2540 2565 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2565 จึงแต่งตั้งให้พระครูพุทธิสารคุณ เสรีฉายา อธิเตโช อายุ 80 พรรษา 22 วิทยาฐานะประโยค 1 2 นักธรรมเอก วัดมณฑป ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขต 2 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขต 2 ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป แต่งตั้งณวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ประทับตาประจำตำแหน่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พวกเราจะชยันโตในองค์ที่ 3 รูปที่ 3 นะครับ คำสั่งรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นที่ 1/2565 เรื่องแต่งตั้งเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น โดยมีบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ไม่มีเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัด เพื่อทำหน้าที่เลขานุการ อาศัยอำนาจตามความในข้อ 17 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระปลัดณัฐพงษ์ฉายาขันติสัมปันโน อายุ 32 พรรษา 5 วิทยาฐานะปท4 นทเอก ปวส พทบคม วัดธาตุพระอารามหลวงตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น มีหน้าที่ทำการเลขานุการ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 2 เดือนพระครูอรรถสารเมธี รอง 65 ขออภัย รองพระครูอรรถสารเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ฉบับที่ 3 คำสั่งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นที่ 2/2565 เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบล พระครูพุทธิสารคุณเสรีอิทธิเตโช วัดมณฑป ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขต 2 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขต 2 ว่างลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ 26 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระมหาอธิวัฒน์ฉายาภัทรกวี อายุ 30 พรรษา 9 วิทยาฐานะปท6 นักธรรมเอก พทบ สสม วัดศรีชมชื่น ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีชมชื่น และเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลบ้านทุ่มเขต 2 ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ 14 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 ประทับตา รองผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ประทับตาประจำตำแหน่งพระโสพลพัฒนา
Ñāṇaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale.
เสปตวิโป คะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปันโต ปโมตติสุนัขข ติตัง สุขโน สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจาก
ตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค เจ้าคณะหน จนเป็นเหตุว่าได้รับการ เห็นชอบจาก มหาเถรสมาคม ในคราวประชุม 565 มีมติให้พระครูอรรถสารเมธีหมายถึงผมนี่แหละ ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แล้วก็รอมาว่าจะรับมอบพระบัญชาวันที่เท่าไรอะไรต่อมาก็บอกวันที่ 2 เดือนมิถุนายน 2565 การไปในคราวนี้นั้นมีเจ้าคณะที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านฝาง
ภควตาธัมมังเตสังชานามิยะถายิมิอันตรายิกาธัมมาวุตาวตาเทวเสวโตนังอันตรายยติโสสมัยโสวิมุเหวาสาวจนิโยมาอาวุโสสัมมนุเตสะเอวังอวจามาภะคังวาจีนาหิสัตุภควโตภคนังนหิภควะเอวังอัทยานิกาโสสมัยโสวิมุเหวาสาวจนิโยอัจฉตะเกเทวโสสมัยสานาเจวโสภควาสัทธาอปริสิตโปยปิจเกสัมมนุสนปติ ภิกขุสติงทุระเตตังสาสยังสาวิเนนาติจาราวิเนวิเนสติโยนะหุยังตถานาสิตังสัมมนุเตสังอุปติขยันสมตติติสิกขาปตะเอนะเกปจิตยังโยนะบุอันนวตมสังโยนะบุอันนวตมสังปริโมเกสมเนวังทยาอิทานิวะโคหังชานามิอายัมปิอเจยันตตตปฏิมันโตตันเตยัตตโมเกรระโวอุตุยินสโมโหโรวิโรตันเตอวุโสลภาตันเตทุลังทังยังตมังปริโมเกปริสมมาเนนะสัตุกังเกตนังมนสิกโรเสติตังตุวิโมหะเกปจิตยังโยนะกุปตุสสะกุปโตนะตมานุปะหะรังทยปฏิ สธรรมาวิธาทเวอนิตธรรมาวิธาติงสังนิสกิยาปาจิติธรรมวิธา ทเวดาวุติปาจิติธรรมวิธาจัตตารโรปฏิเตสยธรรมาวิธาปัญจสตติเสยธรรมวิธาสัตติกังนาสมถธรรมาเอตกังตังริสัมหตติตถะสเปเหวสมกิสโมธรรมาเนหิอวิวัตมาเนสิกิตปฏิภิกขุปฏิโมกขังนิธิตัง
อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หลวงพ่อรองสั่งการจากพระเดช
พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าลงอุโบสถครั้งนี้มาทีหลังเพิ่มเติมเป็น200
Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane. Anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ Panditānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Patirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ.
ගාරවෝච නිවාතෝච සන්තුට්ඨීච කතඤ්ඤුතා කාලේන ධම්ම සවනං ඒතං මංගල මුත්තමං. කන්තිච සෝව චස්සතා සමනානං ච දස්සනං කාලේන ධම්ම සාකච්ඡා ඒතං මංගල මුත්තමං. තපෝච බ්‍රහ්මචරියං ච අරිය සච්චාන දස්සනං නිබ්බාන සච්චි කිරියාච ඒතං මංගල මුත්තමං. පුට්ටස්ස ලෝක ධම්මේහි චිත්තං යස්සන කම්පති අසෝකං විරජං khේමං ඒතං මංගල මුත්තමං. ඒතාදිසානි කත්වාන සබ්බත්ථ මපරාජිතා සබ්බත්ථ සොත්ථින් ගච්ඡන්ති තං තේසං මංගල මුත්තමන්ති.
Adhammo ca vināso. Dhammo have rakkhati dhammacārī.
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง
ตรัสสอนความจริง
ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม
Adhammo ca vināso. Dhammo have rakkhati dhammacārī.
อำนาจใดๆ ก็ตาม ย่อม